สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่าชาว We Love Day Trade นะคะ โอเค ครูก็จะมาอัปเดต Non Farm นะคะ ครูกดอัดแล้วใช่ไหมอ่ะ Non Farm เมื่อ Friday night ที่ผ่านมานั่นเองก็จะเป็นประจำศุกร์แรกของเดือนนะคะ ตรงที่ครูกดออเดอร์ก็จะ บอกทันทีนะคะว่ากราฟเนี่ยจะดีดหรือจะเท ซึ่งระบบของเราเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นจะต้องรอเลขคาดการณ์อะไรใดๆเลยนะคะ ซึ่งคลิป short ล่าสุดที่ครูทำให้มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ใน Non Farm แต่ถามว่า Non Farm ของครูทุกครั้งมันจะดีดขึ้นเลยไหม มันต้องอยู่ที่ว่าณตอนที่ข่าวจะมากราฟนะคะ อยู่ในจุดที่เป็นเพื่อรอข่าวในจุดใดเท่านั้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นที่คุณไปเรียน sniper ของครูครูก็จะสอนให้คุณยืน standby เวลาที่ข่าวมาครูก็เทรดให้ดูสดๆตรงนั้นคุณก็น่าจะเห็นแล้วในคอร์ส sniper นั่นเองนะคะ การที่จะเทรด sniper ได้แบบมีประสิทธิภาพก็คือไม่เป็นเม่าในการเปิดก็คือคุณจะต้องจับความสัมพันธ์ได้นะคะบุคคลที่กดในจุดเดียวกับครูเมื่อคืนวันศุกร์นะคะเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็รับความเสี่ยงได้แล้วก็อารมณ์ในการกดเนี่ยก็คือไร้ปัจจัยในการกลัวตลาด ส่วนคนที่ short ไปวันๆก็จะไม่รู้อะไรก็จะเล่นแค่การเบรกซึ่งคุณถ้าคุณเปิด sell คุณก็จะเป็นเม่านั่นเอง พอจะมากด buy คุณก็กลัวอีกอีกนะคะโอเคครูก็ฝากไว้เท่านี้มาอัปเดตให้ฟังเป็นคลิป short นะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินหนึ่งนาทีเนาะ